Qualcomm เปิดตัวชิปเซ็ตบนโทรศัพท์มือถือนะครับ Qualcomm Snapdragon 8 Elite นี่คือชิปเซ็ตระดับเรือธงที่จะใช้ในปี 2025 นี้ จะไม่ใช่ Snapdragon 8 Gen 4 อีกต่อไป โอ้ตอนแรกเราก็อยู่กับ Snapdragon 8 Gen 1 Gen 2 Gen 3 จนเราชินนะ เราก็คิดว่าปลายปีนี้เนี่ยเดี๋ยวQualcomm เปิดตัวใหม่ก็ต้องเป็น Snapdragon 8 Gen 4 แน่นอนอะไรเงี้ย แต่ก็แอบคิดนิดๆนะว่า Qualcomm จะใช้คำว่า Snapdragon 8 ไปอีกนานแค่ไหน นะฮะ แต่ผมก็ ถึงบางอ้อตอนที่เขาเปิดตัวมานี่ครับ เขาจัดงานมาเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับ ตุลาคมที่ผ่านมา เปิดตัวชิปเรือธงสำหรับมือถือตัวใหม่ ตั้งชื่อว่า Snapdragon 8 Elite โดยเลิกนับเป็น Gen 4 แล้วนะครับ และหันมาใช้ระบบรุ่นนี้เป็นแบบ Elite ซึ่งตั้งชื่อไปคล้องจองกันกับ Snapdragon X Elite ฝั่ง PC ตอนแรกผมก็เฮ้ยชื่อมันคล้ายๆ Elite มันเคยมีแล้วไม่ใช่เหรอมี X Elite ไง แต่พอเป็นมือถือก็เป็น 8 Elite แทน ความเปลี่ยนแปลงของ Snapdragon 8 Elite ก็คือตัว CPU เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนจาก CPU Kryo ซึ่ง Snapdragon เนี่ยใช้มาอย่างยาวนานบนสมาร์ทโฟนนะครับ คราวนี้จะเปลี่ยนชุด CPU ใหม่เป็น Oryon ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับ Snapdragon X บน PC นะครับ ซึ่งตัวนี้จะพัฒนาโดยทีม Nuvia เป็นอดีตทีมที่ผมเคยเล่าแล้วใช่ไหม ทีม Nuvia เนี่ยเป็นทีมที่พัฒนาชิป A Series ให้กับ Apple นะฮะ แล้วก็ออกมาตั้งบริษัทเองชื่อ Nuvia แล้ว Qualcomm ก็ตามไปซื้อกิจการแล้วรวบเข้ามาเลย แล้วมาทำโครงสร้าง CPU ใหม่ที่เรียกว่า Oryon ที่เรียกว่า เขาใช้แบบ cache เนี่ยแทนที่แต่ละ core เนี่ยนะฮะจะมี cache เป็นของตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าเราติ๊บรวมดีกว่าเอา cache มารวมกันตรงกลาง ใครใช้มากใช้น้อยก็แบ่งกันไป ใครต้องการใช้เยอะเป็นพิเศษก็มายืมกันได้ นี่แหละเจ้าตัวนี้แหละคือ Oryon นะครับ จะอยู่ใน Snapdragon 8 Elite มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มันก็เลยเป็นสาเหตุให้ Qualcomm เนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อ จะไม่เรียกมันว่า Snap 8 Gen 4 แต่เรียกเป็น Elite ไปเลย เพราะมันคือการเปลี่ยนรุ่นใหม่เลย เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน Oryon ตัวนี้ถือเป็น Gen ที่ 2 นะครับ เพราะว่าพัฒนามาถึง 2 รุ่นแล้ว ประสิทธิภาพของ CPU จึงเพิ่มขึ้นเป็นก้าวกระโดดเลย เขาบอกว่า 8 Elite เนี่ยมันจะแรงขึ้นถึง 45% ทั้ง Single Core และ Multi Core นะครับ มีการเพิ่ม Clock CPU ขึ้นไปได้ถึง 4.3 GHz Cache CPU เนี่ยจะรวมกันทั้งหมดนะครับเป็น 24 เมกใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม ประสิทธิภาพต่อพลังงานดีขึ้นถึง 44% นอกจากตัว CPU ที่เป็น Oryon แล้วนะครับ ของใหม่ที่อยู่ใน Snapdragon 8 Elite ก็คือ GPU Adreno จะดีขึ้น 40% นะครับ ใช้สถาปัตยกรรมใหม่ที่ชื่อว่า Slice นะครับ แยกชิ้นส่วนย่อยนะครับ มีแรมเฉพาะของตัวเอง แล้วก็ประมวลผลกราฟิกได้ดีกว่าเดิม มีตัวประมวลผล NPU Hexagon นะครับ ตัวนี้ดีขึ้นอีก 45% ประสิทธิภาพต่อพลังงานดีขึ้น 45% แล้วก็ System on Chip นะครับ ประหยัดพลังงานกว่าเดิม 27%ด้าน gaming รองรับ Unreal Engine เวอร์ชัน5.3 นะครับ แล้วก็มี Ray Tracing ที่ดีขึ้นอีก 35%ใช้ขบวนการผลิต 3 นาโนเมตร รุ่นที่ 2 ของ TSMC และยังอัปเกรดโมเด็มนะครับ เป็นโมเด็ม X80 นะฮะ ตัวโมเด็ม 5G ซึ่งตัวนี้มีอัตราดาวน์โหลดสูงสุดถึง 10 กิกะบิต per sec แต่ 5G บ้านเราก็ยัง 1 กิกอยู่เหมือนเดิม <laughs> แบรนด์สมาร์ทโฟนที่ประกาศในงานนะครับ ว่าจะใช้งาน Snapdragon 8 Elite มีมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ ASUS นะฮะ Honor iQOO OnePlus Oppo Realme Samsung Vivo Xiaomi เรียกว่าใช้กันทุกยี่ห้อแหละ ทุกวงการเลยนะครับ รอดูกันครับว่าในปีหน้านี้นะฮะ ใครจะใช้ Snapdragon 8 Elite เป็นคนแรก แล้วออกมาเนี่ยนะฮะ benchmark จะดีแค่ไหน ประสิทธิภาพจะดีแค่ไหน โอ้โห วงการชิปปีหน้านี้เดือดแน่นอน เพราะว่า MediaTek เนี่ย ไอ้ 9400 ก็มาแรงเหลือเกิน <laughs> แต่ตัวนั้นอ่ะเขาเน้นแบบรุ่นรองลงมาอยู่แล้วเขาเป็นตัวรองเขายอมเป็นตัวรองท็อป เพราะอะไร เพราะว่าของเขามันราคาไม่แพง ขายคู่ๆกันไป <laughs> ไม่ได้เชิงแข่ง
ล้ำหน้าโชว์